ช่วยไม่ให้กระดูกหัก ไม่ให้กระดูกแตก คนแก่อย่างยาย กลัวมาก กลัวกระดูกจะพรุน
แคลเซียมเหรอคะ ช่วยเรื่องกระดูก ป้องกันกระดูกพรุนทำให้กระดูกแข็งแรงค่ะ
ช่วยเรื่องกระดูก มวลกระดูกแข็งแรง ฟัน แข็งแรง ทานแล้วกระดูกไม่เสื่อม
แคลเซียมน่ะเหรอ ช่วยเรื่องกระดูก ผมว่าคนแก่อย่างเราเนี่ย ต้องทาน
แคลเซียมแลคเตตเหรอครับ ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูก ช่วยให้กระดูกแข็งแรง ป้องกันกระดูกพรุน ช่วยให้ฟันแข็งแรงทนทาน
โคธัมโมสังโฆแคลเซียมกะเจ้า ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูก ฟันแข็งแรง กระดูกไม่พรุน ละอ่อนน้อยๆก็ยังฮู้จักเจ้า
แคลเซียมเหรอคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูก ไม่ให้กระดูกพรุน โดยเฉพาะคนอายุเยอะๆค่ะ <laughs>